ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ภาพเหล่านี้ทำให้กลุ่มผู้เชี่ยวชาญโดยรอบต่างพากันแสดงสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เมื่อครู่นี้มันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาเห็นเพียงแค่ภาพของผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสามคนที่สังเวยทักษะเทวะออกมา พร้อมทั้งอัดเข้าใส่ทางหลินเทียน ก่อนที่การโจมตีของพวกเขาจะแหลกสลายหายไป พร้อมๆกับร่างที่ถูกกระแทกปลิวออกไปไกล ทะเลสายฟ้าเหล่านั้นกำลังปกป้องร่างกายของเขาด้วยตัวของมันเองงั้นหรือ กลุ่มคนเหล่านี้ไม่รู้ว่ามันเป็นหลินเทียนที่ควบคุมคลื่นสายฟ้าเหล่านี้เพื่อกระแทกร่างของอีกฝ่ายออกไป ทำให้พวกเขาได้แต่ผงะไป ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้อาวุโสของสองนิกายใหญ่ที่อยู่ห่างออกไป หลินเทียนก็ตระหนักได้ถึงความตกตะลึงในสายตาของคนรอบข้าง แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร พร้อมทั้งยังก้าวเดินออกไปอย่างสบายอารมณ์ สายตาของเขาได้กวาดมองออกไปยังกลุ่มคนเหล่านี้ ก่อนที่เขาจะหยุดอยู่ที่ร่างของผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสามคนจากตระกูลฟานที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล นี่บรรพบุรุษของพวกเจ้าไม่คิดจะมาฆ่าข้าด้วยตัวเองงั้นหรือ เขาได้กล่าวถามออกมา ผู้อาวุโสสูงสุดที่อาบไปด้วยเลือดทั้งสามคนก็ได้พยุงตัวเองกลับขึ้นมาอย่างยากลำบาก พร้อมๆกับแววตาที่ส่องประกายออกมาอย่างเย็นเยือก เมื่อได้ยินคำถามเช่นนี้ มดปลวกอย่างเจ้าคิดหรือว่าจะถึงมือของบรรพบุรุษพวกเรา ตลกนา เจ้ามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ หนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงอันเย็นเยือกออกมา หลินเทียนได้หันมาออกไปทางชายคนนั้น พร้อมทั้งตวัดนิ้วเข้าใส่ โดยที่เขาไม่พูดพร่ำทำเพลง ปรากฏคลื่นสายฟ้าสีเงินอันเข้มข้นขึ้นจากด้านหลังของเขา ขณะที่อีกฝ่ายได้ถูกกระแทกปลิวออกไปอย่างไม่ปราณี ผึบ กองเลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง ขณะที่ร่างกายและดวงวิญญาณของชายคนนั้นได้แตกสลายไปอย่างฉับพลัน นี่มันอะไรกัน คลื่นสายฟ้าพวกนั้นมัน นั่นน่ะ เขตแดนกึ่งอนันตกาลเลยนะ แต่เขากลับ หัวใจของหลายๆคนได้แต่สั่นสะท้านไม่หยุดหย่อน ประกายแสงนั้นมันทรงพลังเกินไปไหม ถึงขั้นที่สามารถสังหารเขตแดนกึ่งอนันตกาลได้อย่างง่ายๆแบบนี้เลยงั้นหรือ ระหว่างนี้ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆเอง ก็พลันตระหนักได้ถึงบางสิ่ง นั่นก็คือการตวัดนิ้วของหลินเทียนก่อนหน้านี้ นี่เขาสามารถควบคุมประกายสายฟ้าเหล่านี้ได้งั้นหรือ หนึ่งในผู้คนได้ส่งเสียงสั่นๆออกมา ผู้อาวุโสสูงสุดที่หนึ่งและสองที่อยู่ห่างออกไปก็อดสั่นไปไม่ได้ เพราะว่าน้องสามของพวกเขาที่อยู่ในเขตแดนกึ่งอนันตกาลกลับตกตายลงแบบนี้ เจ้านี่มัน พวกเขาได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่โกรธและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน หลินเทียนไม่เพียงแค่ไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากคลื่นสายฟ้าเหล่านี้ แถมยังสามารถควบคุมพวกมันได้อย่างใจนึก เจ้าใช้ทักษะที่ได้รับมาจากภายในสถานที่แห่งนี้ ควบคุมสายฟ้าเหล่านี้อย่างนั้นหรือ ผู้อาวุโสที่หนึ่งได้ส่งเสียงลอดไร้ฟันออกมา คำพูดนี้จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญโดยรอบได้แต่สั่นสะท้านไปด้วยใบหน้าที่เปลี่ยนสีไปในทันที นี่มันคือทักษะควบคุมสายฟ้าไร้เทียมทานจริงๆงั้นหรือ สายตาของทุกคนล้วนแต่หยุดอยู่ที่ร่างของหลินเทียน เพราะนี่เขาได้ถือของทักษะในตำนานนั้นแล้วจริงๆงั้นหรือ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสายตาของผู้คนโดยรอบ นั่นก็ยังทำให้สีหน้าของเขาไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย เมื่อพูดแล้วก็น่าเสียดายจริงๆ เพราะหากว่าบรรพบุรุษของพวกเจ้ามาอย่างที่แห่งนี้ด้วยตัวเอง ก็คงจะสนุกยิ่งกว่านี้ เขาได้หันมาออกไป พร้อมทั้งตวัดนิ้วเข้าใส่ ปรากฏขึ้นแสงฟ้าสีเงินขึ้นที่ด้านหลังของอีกฝ่าย พร้อมทั้งอัดเข้าใส่ร่างของผู้อาวุโสที่หนึ่งโดยทันที ผู้อาวุโสสูงสุดที่หนึ่งได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมา ก่อนที่ร่างกายและดวงวิญญาณของเขาจะดับสูญไป ผู้อาวุโสสูงสุดที่หนึ่งที่แข็งแกร่งเป็นรองเพียงแค่บรรพบุรุษตระกูลฟาน เขากลับ เพียงแค่ตวัดนิ้วง่ายๆ นี่เขาถือของทักษะล้ำค่านั้นอย่างแน่นอน จึงได้สามารถควบคุมมันได้แบบนี้ หัวใจของผู้คนในรอบได้แต่สั่นไหวอย่างรุนแรง ได้รับทักษะนั้นมาแล้วงั้นหรือ เจ้านี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ดวงตาของเหล่าๆที่อยู่ห่างออกไป ก็ได้เปล่งประกายออกมา ผู้อาวุโสสูงสุดที่เหลือคนสุดท้าย ก็ได้แต่สั่นสะท้านไปไม่หยุด เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนกึ่งอนันตการทั้งสามคนที่มาที่นี่ กลับตกตายไปแล้วถึงสองคนในชั่วพริบตา แถมคนที่สังหารพวกเขายังเป็นเพียงแค่เขตแดนจักรพรรดิแห่งความว่างเปล่าก็เท่านั้น เมื่อมองออกไปทางหลินเทียนแล้ว หัวใจของเขาก็ได้แต่เต้นละรัว ก่อนจะรีบก้าวถอยกลับไป หลินเทียนได้หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่ราบเรียบเช่นเคย หากว่าบรรพบุรุษของพวกเจ้ามาที่นี่ คงจะดี ข้าจะได้เก็บกวาดไปพร้อมๆกัน เป็นเพราะเขาถือของทักษะเบญจอัศนีสถานฟ้า แถมที่นี่ยังก่อตัวขึ้นมาจากทักษะนี้ ดังนั้นจึงถือได้ว่า เขาควบคุมสายฟ้าเหล่านี้ได้ดังใจ ต่อให้เขตแดนนิรันดร์แท้จริงมา ก็ยังสามารถสังหารลงได้อย่างง่ายดาย แถมยังเป็นการจัดการปัญหาในอนาคตของเขาอีกด้วย เป็นเพราะเขามั่นใจอย่างมากว่าบรรพบุรุษของอีกฝ่ายจะต้องโผล่ออกมาไล่ล่าเขาแน่ๆ และหากว่าไม่ได้อยู่ในที่แห่งนี้ มันก็จะเป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะต่อกรกับอีกฝ่ายได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเชี่ยวชาญทักษะนี้ก็ตามที เพราะถึงอย่างไรก็ตาม ความต่างชั้นระหว่างพวกเขามันสูงเกินไป เจ้าเองก็จะตายไปได้แล้วล่ะ เขาได้หันมาออกไป พร้อมทั้งตวัดนิ้วอย่างช้าๆ เป้าหมายของผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสามคนที่มาอย่างที่แห่งนี้ก็เพื่อสังหารเขา ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางปราณีคนเหล่านี้อย่างเด็ดขาด คลื่นสายฟ้าอันทรงพลังได้พุ่งผ่านอากาศออกไปอย่างรวดเร็ว ก่อนจะอัดกระแทกเข้าใส่ร่างของอีกฝ่าย พร้อมทั้งเผาผลาญดวงวิญญาณจนวอดวาย ท่ามกลางเสียงกรีดร้องโหยหวน นี่จึงทำให้สถานที่แห่งนี้ตกสู่ความเงียบสงบอย่างสมบูรณ์ ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนกึ่งอนันตการทั้งสามคนของตระกูลฟานกลับถูกเขตแดนจักรพรรดิแห่งความว่างเปล่า สังหารลงได้ในพริบตา แม้กระทั่งผู้อาวุโสของสองขุมพลังใหญ่ที่อยู่ในที่แห่งนี้ก็ได้แต่รู้สึกขนหัวลุก โดยที่พวกเขาไม่กล้าปริปากเลยแม้แต่น้อย หลินเทียนได้หันมาออกไปยังกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย พร้อมตั้งหอกไปอยู่ตรงหน้าของเหลาๆอย่างรวดเร็ว เจ้าจะสุดยอดเกินไปแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะสามารถควบคุมสายฟ้าเหล่านี้ได้ นี่เจ้าได้รับทักษะนี้มาจริงๆงั้นหรือ หลินเทียนได้แต่ยิ้มตอบกลับไป โดยที่เขาไม่ได้ยอมรับหรือปฏิเสธ ไปกันเถอะ เขาได้พูดออกมา เป็นเพราะเป้าหมายในการมาที่นี่ได้บรรลุไปแล้ว ดังนั้นจึงทำให้เขาหมดห่วง เรื่องทันสวรรค์ที่กำลังจะตามมาไปเปาะหนึ่ง เพราะเขาเชื่อว่าด้วยทักษะและร่างกายที่แข็งแกร่ง จะต้องสามารถรับมือกับมันได้อย่างแน่ๆ